สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการสมัครนะคะ สมัครโบรกเกอร์ CXM นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกๆนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เราก็มาตรงนี้ก่อน นะเข้าไปที่ LINE นะคะ ไปเอาลิงก์ของคนที่แนะนำเรานะคะ กดเข้าไปนะ อาจจะส่งมาทาง Messenger หรือส่งมาทาง LINE ส่งมาทางไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วนะคะ Copy ก่อนนะคะ Copy แล้วก็เอาไปไว้ใน Chrome นะคะ ก็ได้นะ วางนะคะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้เนี่ย อันดับแรกนะคะ หัวข้อกดเข้าไปนะคะ ว่าเราเนี่ย จะเป็นนายเป็นนางหรือนางสาวนะคะ ได้หมด นะคะ ชื่อจริงให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่า ตรงเนี้ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ดูที่กดที่รูปโลกนะคะ ก็กดเปลี่ยนภาษาก่อน นะ แต่ว่าเวลากรอกอะค่ะ ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใส่นามสกุลให้เรียบร้อยนะ อีกช่องหนึ่งนะ ประเทศกดเข้าไป นะคะ อยู่ประเทศอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าอยู่ประเทศอะไรก็พิมพ์ลงไปนะคะ แล้วก็กด นะคะ เบอร์โทรค่ะ ก็เป็นเบอร์โทรนะที่เราใช้นะคะ อันเนี้ย เขาจะให้เรากรอกเวลาเราถอนเงิน นะคะ ก็ให้กรอกเบอร์โทรเข้าไปนะคะ ต่อไปอีเมลนะคะ อีเมลต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะของ CXM เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ พิมพ์อีเมลของเรานะคะ ภาษาที่ต้องการ นะ ก็จิ้มไปเลยจะเอาภาษาอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ ติ๊กถูกนะ อ่านดูก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปดำเนินการต่อนะคะ สงสัยอะไรก็ถามคุณคนนี้นะคะ กดเข้าไป ก็จะมี เจ้าหน้าที่ให้เราสอบถามนะคะ ไปดำเนินการต่อ จากนั้นนะคะ ก็เข้าไปดูในอีเมลค่ะ เขาจะส่ง ข้อความนะคะ ส่งพินไปให้เรานะคะ เราก็เข้าไปดูในอีเมลนะ เนี่ยค่ะ หาตรง CXM Direct นะคะ ถ้าไม่มีให้ไปดูในถังขยะ แล้วก็กดค่ะ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพินนะคะ ก็ Copy มา จากนั้นนะคะ ก็ เข้าไปนะคะที่เดิมนะคะที่ CXM นะที่เราสมัครนะแล้วก็เอาพินไปวาง นะคะแล้วกดดำเนินการต่อ เห็นไหม อันเนี้ยนะคะเขาบอกว่าเรายังไม่ได้ยืนยันเอกสารนะคะ ก็วิธีการยืนยันเอกสารเนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าพาสปอร์ตนะง่ายๆก็คือบัตรประชาชนเนี่ย ไปตรงนี้อัปโหลดนะคะใส่ทั้งหน้าและหลัง นะคะก็คือถ่ายข้างหน้าด้วยแล้วก็ถ่ายข้างหลังด้วยนะคะแล้วก็หลักฐานที่อยู่นะคะตรงนี้เนี่ย จะเข้าใจกันค่อนข้างยากนะคะก็คือส่งไปอาจจะ reject นะคะหรือว่าไม่ผ่าน วิธีง่ายๆนะคะก็คือว่าเอาสำเนาทะเบียนบ้าน นะ สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ ที่เป็นปกอะค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นชื่อเรา นะคะ ที่เป็นปกที่มีว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีชื่อเรานะคะ ใส่ลงไป นะคะเราอาจจะใช้แอปมือถือทำก็ได้นะให้อยู่ในหน้าเดียวกันจะง่าย นะจากนั้นอัปโหลดตรงนี้ค่ะ นะคะอัปโหลดบัตรประชาชนก่อนทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง นะคะ แล้วก็อัปโหลดหลักฐานที่อยู่ตรงนี้นะคะก็เสร็จละ นะ จากนั้นนะคะก็อัปโหลดเอกสารค่ะ นะคะ ฉันต้องการอัปโหลดนะคะก็ดูว่าตรงนี้ค่ะเราจะอัปโหลดบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะคะก็ตามนี้นะ ถ้าบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็ใส่วันหมดอายุนะคะวันหมดอายุก็ดูหน้าบัตร นะคะหมายเลขเอกสารก็คือ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะประเภทนะคะเลือก นะคะว่าเป็นพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนนะคะ ประเทศที่ออกนะคะก็ดูในบัตรนะคะแล้วก็ เลือกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะก็พิมพ์เข้าไปนะคะถ้าเป็นประเทศไทยก็พิมพ์ อย่างนี้ก็จะขึ้นมาถ้าเราหาอาจจะนานหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะลากไฟล์เพื่ออัปโหลดก็กดเข้าไปนะคะแต่อันดับแรกเราต้องเซฟรูปบัตรประชาชนก่อนนะคะ เซฟข้างหน้าถ่ายข้างหน้าแล้วก็เซฟไว้นะคะข้างหลัง นะคะก็เซฟลงเครื่องก่อนนะจากนั้นก็ เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าข้างหน้านะคะก็ คลิกนะคะแล้วก็ข้างหลังก็ใส่ตัวนี้นะ แล้วก็ ไปที่อัปโหลดนะคะ เมื่อเราอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะเช่น ตอนแรกเราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะคะ แล้วก็พอเราอัปโหลดเสร็จนะคะแล้วก็จะมาหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะให้กดตรงนี้ค่ะ คลิกที่นี่เพื่อดูสิ่งที่ขาดหายไปนะคะ กดเข้าไป นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นะคะก็ไปที่อัปโหลดนะ บางทีเราอาจจะอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะคะแล้วก็ ทะเบียนบ้านยังไม่ได้อัพนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปอัพเพิ่มได้นะแล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วกรอกข้อมูลนะคะตามนี้เลย นะคะ กรอกเสร็จ นะตรงนี้มันจะขึ้นว่ารอดำเนินการนะให้ทัก ไปที่ ผู้ให้บริการลูกค้านะคะจิ้มเข้าไปแล้วคุยกับเขาได้เลยว่า ส่งเอกสารแล้วรบกวนอนุมัติให้หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะอนุมัติให้ นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ